สวัสดีค่ะเช้านี้ ตอนนี้ก็จะเริ่มเที่ยงแล้ว มาชม คอกไก่แบบทำเอง <laughs> คอกไก่แบบทำเองแบบหญิงๆ อันนี้คือจะเอา ผ้าเขียวๆมาคลุม ทางฝั่งนี้ นี่ก็ นี่ เอาลวดมาขึง แล้วก็ เรียกว่าเป็นสังกะสีก็ได้แต่มันเป็นพลาสติก มาใส่ไว้ด้านหน้า แล้วก็ใส่ไม้เข้าไป ด้านในก็จะ มีบันไดให้ไก่ขึ้นไปตรง โต๊ะนี้ แล้วก็ตรงนี้จะมีไก่ประมาณ4ตัว ก็จะเข้าไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็คือจะเป็นลวดแล้วก็สังกะสีอีกอันหนึ่ง ข้างล่างก็จะเป็นสังกะสี แต่อีกฝั่งนี้คือเป็นแค่พลาสติก จะมีไม้ เอาไม้ ติด staple gun ติดไว้ครั้งหนึ่งแล้วก็เอา อิฐมาทับไว้อีกครั้ง อันนี้ก็เป็นบันไดไก่แบบง่ายๆ แล้วทำเป็นขั้นเป็นขั้นให้ไก่มันเดินขึ้นได้ ตรงนี้ก็จะเป็น ลวด เป็นสังกะสีอันนี้สังกะสีอย่างดี แต่ประตูนี่ไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยวต้องรอก่อนว่า จะทำแบบง่ายๆหรือว่าจะรอให้ คนที่มาทำสวนให้ เดือนหนึ่งเขาจะมาครั้งหนึ่ง รอว่าเขาจะทำประตูให้ยังไงหรือว่าเราจะทำประตูแบบง่ายๆก็คือ เอาลวดเนี่ยมาทำ แล้วก็เอาไม้มาแปะๆ ก็จะกลายเป็นประตู ก็จะซื้อไก่มา ไก่นี่ก็จะเป็นไก่ที่ ออกไข่นะ นี่ก็จะเป็นไม้ที่เหลือใช้ไม้เก่าๆที่เหลือ ที่อยู่ในบ้าน ก็เอามาทำไก่นี่คือเขาจะอนุญาตให้เลี้ยงได้ประมาณ ถ้า4ตัวนี่ก็ ไม่ต้องไปขออนุญาตอะไรก็เลี้ยงได้เลย แต่เขาจะไม่อนุญาตให้เลี้ยงไก่ตัวผู้ ถ้าเกิดว่าบ้านเราอยู่ ข้างนอกออกไปที่บ้านเขาห่างไกลกันเนี่ย มันก็จะสามารถเลี้ยงได้ไก่ตัวผู้ แต่นี้เราจะเลี้ยงแค่ไก่พันไข่ กินไข่เก็บไข่ รู้สึกภูมิใจจังเลย <laughs> ดูให้ดูไกลๆดิ รู้สึกภูมิใจกับคอกไก่ทำเอง เอาพอซื้อไก่มา แล้วก็จะมาใส่ไว้ในนี้ ตอนเช้าๆก็ได้เก็บไข่ โอ้โห เป็นอะไรที่ฟินมาก อาหารเช้า เดี๋ยวให้แวบให้ดูต้นใบมะกรูด ต้นมะกรูดนิดนึง แล้วก็ ข้าวโพดไม่ได้ตั้งใจจะปลูกแล้วนะ มันแก่ก็เลยโยนเข้าไปในดิน แล้วมันก็งอกออกมาเอง ไม่แน่ใจว่ามันจะงอกขึ้นมา แต่มันงอกขึ้นมาเต็มเลย อันนี้มันอยู่ใต้ต้นไม้ ต้นไม้นี่คือต้นไม้ใหญ่มาก มันก็จะใหญ่สุดๆ แล้วมันก็จะ ตอนนี้ใบกำลังร่วง เพราะว่ากำลังจะเข้าหน้าหนาว บริเวณนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นสีนี้อยู่ แต่ว่าถ้าหน้าหนาวเนี่ยฝนตก ตรงนี้ก็จะเขียวหมดเลยนะ อันนั้นก็จะเป็นต้น มะนาวบ้าน รู้สึกจะขาดน้ำไปนิดนึง รู้สึกภูมิใจมากเลย คอกไก่ <laughs> รู้สึกภูมิใจคอกไก่ แค่นี้ก่อนวันนี้